สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งแมวเนาะครับเนาะแมวมาเบิ่งความน่ารักของแมวนะครับผม อันนี้คือซื้อทองหยอดเนาะครับผมพันธุ์ไทยเปอร์เซียครับผม <laughs> ไทยเปอร์เซียครับ นอนตากแดดเลยครับผม น่ารักน่ารักครับผมเบิ่งไกลๆครับผม เนี่ย น่ารักนะครับผมสีสวยด้วยครับผม อันนี้ทองหยอดนะครับผม น่ารักมากเลยครับเบิ่ง คล้ายๆพันธุ์เปอร์เซียนะครับ เบิ่งครับผมน่ารักน่ารัก ครับ มีอีกผู้หนึ่งครับผมเนี่ยเฉาก๊วยครับผม อันนี้ชอบขี้อ้อนครับผม ชอบขี้อ้อนคนมากเลยครับ เนี่ยครับผมเฉาก๊วย น่ะยางมาหาเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับผม เบิ่งน่ารักน่ารักครับผม ขี้อ้อนมากเลยเฉาก๊วย เฉาก๊วย นี่ครับผม ทองหยอด น่ารักครับผม เป็นพันธุ์ไทยนะครับผมพันธุ์ไทย แต่ว่าคล้ายๆพันธุ์เปอร์เซียมานะครับผม โน่นเฉาก๊วยไปพุ่นแล้วครับผม แต่นี่น่ารักครับ ทองหยอด ทองหยอด แต่ว่าตัวนี้เป็น ตาน่าจะบอดนะครับผมแต่เห็นพอลางๆครับผม แต่ว่าน่ารักน่ารักครับผม ทองหยอด คล้ายๆพันธุ์เปอร์เซียครับ ขี้อ้อนนะครับผมไอ เฉาก๊วยไปนู่นแล้วครับผมเฉาก๊วย อันนั้นขี้อ้อนแห้งครับผมบุญอยู่ใต้ต้นกล้วยครับผม ขี้อ้อนแห้งตัวนั้น น่ารักมากเลยครับผม พันธุ์เปอร์เซียคล้ายๆพันธุ์เปอร์เซียครับตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยอุ้ยอ้วนอันนี้มันผอมนะครับ มันผอมลงกว่าเก่าตอนอ้วนๆเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเลยครับ เรื่องครับผม ทองหยอด ทองหยอด มันหลู่ซื้อมานำนะครับ มาแล้วครับผม เฉาก๊วยมาแล้วครับผม ขี้อ่อนมากเลยครับผมตัวไหน เฉาก๊วย เฉาก๊วยมานี่เลย ตากแดดครับผมอากาศมันหนาวนะ อากาศมันหนาวกับปล่อยให้ตากแดดนะครับผม มันต้องปล่อยให้รีแลกซ์เนาะแมวเนาะ เพราะว่าแมวนี่มันเลี้ยงแบบขังกรงบ่ค่อยได้นะครับบ่ได้เลยแหละ แต่ว่าต้องเลี้ยงแบบว่าปล่อยในตัวบ้านตัวหยังสันนะครับ แมวถึงจะมักนะ เฉาก๊วย อันนั้นก็แบบดำหมดเลยครับผมงามอีกแบบนะครับผม แมวเนี่ย ทองหยอด ทองหยอด ตาเห็นพอลางๆครับผม ทองหยอด น่ารักนะครับ นอนตากแดดครับผม ครับผม ตัวหนึ่งก็นอน เฉาก๊วยครับผม อันนี้แบบดำเบิดเลยนะครับ งามอีกแบบครับผม งามอีกแบบหนึ่งครับผมตัวนี้ เบิ่งครับผม ดำว่าแต่อันนี้เลย ดำหมดเลยนะครับ สวยนะครับผม ตัวเนี้ย สวยขนงามครับ อันนี้เขาเรียกพันธุ์อิหยังนะ ผมบ่รู้คือกันนะครับ นอนตากแดดครับผม อากาศก็เย็นๆเนาะ สวยนะครับผม เบิ่งครับผม งามอีหลี มาแล้วครับผม อันนี้ทองหยอดพันธุ์เปอร์เซียครับผม เนี่ย อันเนี้ยขี้อ่อนมากเลยครับผม มาหาอีกแล้ว นี่ทองหยอด โอเคครับผม เดี๋ยวแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเอาความน่ารักของน้องแมวมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม